โอ้ยโอ้ยอุ้ยอะไรวะ กัดเลย <laughs> มันกัดสองทีอะแล้วเหยื่อจมใต้น้ำมันงับซ้ำอีกทีนึง เสียเจิด ขึ้นมาก่อน มาแล้วครับแต้มแรกนะครับนี่นะครับ เป็นปลาช่อนนะครับตัวนี้กัดเหยื่อเสี่ยเจิดนะครับ เสี่ยเจิดระเบิดหมาย นะครับ ตรงนี้ผมก็ตีไปโดยที่แบบว่าไม่ได้ตั้งใจนะครับคือตีตกชายตลิ่งแล้วก็ ลากกลับมานะครับกอกลับมา มันพุ่งออกมาจาก ไอ้ตรงแนวน้ำตื้นนะครับพุ่งออกมาปุ๊บ กัดทีแรกผิดนะครับแล้วก็ผมหยุดชะลอเหยื่อนิดนึงอ่ะมันมันก็เลยดูดปุ๊บเข้าไปเลย เต็มปากครับ นี่ ครับ เสี่ยเจิด ระเบิดหมายนะครับ โอ้ยเดี๋ยวปากฉีกอีก ดินแดงเหลือเกิน